สวัสดีครับต่อไปจะเป็นการสาธิตการนวดแก้อาการเข่ายกลอยนะครับคือว่าลักษณะของเข่ายกลอยไม่สามารถนั่งขัดสมาธิหรือนั่งนั่งสมาธิได้ ซึ่งสาเหตุก็คือเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังส่วนเอว มันหดเกร็งเข้าไปทำให้เข่าส่วนหนึ่งยกยกลอยไม่สามารถที่จะกดลงได้นะครับถ้ากดแล้วจะเด้งตาม นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบริเวณกล้ามเนื้อปัตตะคาดน้อยที่บริเวณขาหนีบเกิดการหดเกร็ง ก็ทำให้ดึงนะครับ เราก็จะทำการนวดนะครับลักษณะที่มันลอยอยู่เนี่ยก็คือเราจะนวด พื้นฐานขานะครับทั้งหมด พอเรานวดพื้นฐานขาทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจึงค่อยมาแก้การบริเวณที่มีปัญหา เราจะกดลงไป สามถึงห้า เที่ยวนะครับ นะครับแล้วก็เส้นที่สองของขาด้านนอก สามถึงห้า เที่ยว แล้วก็เส้นที่สามนะครับ แล้วเราก็จะงอเข่านะครับ เพื่อที่จะทำการนวดขาด้านในนะครับซึ่งผู้ถูกนวดอาจจะเข่าลอยนิดนึงนะครับ เราก็จะค่อยๆกด เพื่อยืดกล้ามเนื้อน่อง นะครับ ออกให้หมดก่อน สามถึงห้าเที่ยวนะเวลากดตรงนี้ ส่วนใหญ่อาการนี้ผู้ที่เป็นเนี่ยมักจะเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมานวดบริเวณขา ปัสสาวะขาด้านในนะครับก็คือบริเวณส่วนนี้ กดยืด กดยืดไปนะครับ สามถึงห้า สามถึงห้า เที่ยวหรือจนกว่า จนกว่ามันจะยืดนะครับจนกว่าตรงนี้ตรงนี้จะยืด เสร็จแล้วก็ยืดนะครับ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อขาด้านนอกนะครับบริเวณต้นขาไล่ลงมา นะครับ แค่นี้นะครับก็จะเริ่มลงไปหน่อยหนึ่งแล้ว เราจะสังเกตว่าเข่าที่ยกสูงเมื่อกี้เริ่มลง นะครับเริ่มลง ทีนี้พอ ลงลงแต่ก็ยังไม่ถึงกับสนิทนะครับยังไม่ถึงกับสนิทเราก็จะมาทำการ ยืดนะครับกดยืดบริเวณ จุดสำคัญสองจุดนะครับจะอยู่ข้างหัวตะคาดลงมานะครับสองจุดนี้โดยใช้ศอกนะครับค่อยๆกดลงไป กดแล้วก็ยืดขึ้น นะครับ กดแล้วก็ยืดขึ้น สามถึงห้า ครั้ง เสร็จแล้วก็จุดที่สองขยับลงมา แล้วก็ยืดขึ้น ยืดขึ้น นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองให้เขางอเข่า จะสังเกตว่าเข่าเขาจะลงได้เป็นปกติ นะครับ จากที่เมื่อกี้เราเราเราเห็นว่ามันจะยกลอยแบบนี้นะ ตอนนี้เข่าเขาจะลงแล้วเป็นปกติ นะครับ เสร็จแล้วถ้าหากว่ายังไม่ยังไม่สนิทจริงๆเราก็จะให้เขาตะแคงตัวนะครับ ตะแคงตัวไปทางนู้นเลยครับ นะแล้วให้เขาตะแคงตัวเพื่อที่จะทำการยืด กล้ามเนื้อสะโพกตรงบริเวณข้อต่อสะโพก นะครับ อ่าแล้วก็จะยืด เรายืดกล้ามเนื้อตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ดึงบริเวณกล้ามเนื้อก้นนั่ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้เขานอนหงายนะครับ อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเช็คว่า เข่าที่ยกลอยเมื่อสักครู่เนี่ย สนิทไหมนะครับ ลงสบายไหม นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ากล้ามเนื้อเอ่อบริเวณเข่าที่ยกลอยเมื่อสักครู่นี้ลง นะครับ การนวดแก้อาการเข่าเข่าลอยเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้ครับ